ไหมสตันไปชั่วขณะตอนที่รถคันนั้นพุ่งเข้ามา เสียงแตรดังสนั่นก่อนทุกอย่างจะดับมืดลง วิญญาณของเธอค่อยๆลอยเคว้งคว้างเหนือร่างที่นอนแน่นนิ่งอยู่บนถนน ทันใดนั้นเอง โมจิแมวขนฟูตัวอ้วนกลม ที่ปกติเอาแต่นอนสม ก็ลุกขึ้นยืนเต็มความสูง ดวงตาของมันเปล่งประกายสีทองเย็นเยียบ จ้องมองวิญญาณไหมที่กำลังจะลอยห่างไป ก่อนที่ร่างของโมจิจะสั่นไหว ปรากฏเป็นเกราะแสงสีฟ้าสว่างวาบ มันคือการละกินผู้พิทักษ์แห่งภพภูมิที่ถูกส่งมาคุ้มครองดวงวิญญาณ แต่เงาดำมืดก็ปรากฏขึ้น พร้อมฉีกกระชากอากาศเข้ามา หวังจะช่วงชิงร่างของไหมไป กาลกินพุ่งเข้าใส่เงาดำ การต่อสู้อันดุเดือดเริ่มขึ้นท่ามกลางความมืด แสงสีทองและสีดำปะทะกันรุนแรง หมุนคว้างไปรอบๆร่างไร้สติของไหม กาลกินคำรามก้อง พลังแห่งแสงแผ่กระจายออกไป หมุนเกลียวเข้าหาเงาดำ ผลักมันออกไปจนสลายไปกับความมืด เงาดำหายไป กาลกินกลับคืนร่างแมวอ้วนกลม ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันเดินโซเซเข้าไปซุกไซข้างร่างไหมอย่างอ่อนแรง เมื่อไหมลืมตาขึ้นอีกครั้ง เธอก็พบว่าตัวเองกลับมาอยู่ในร่าง และโมจิก็กำลังเลียอุ้งเท้าอย่างสบายใจ แต่ในดวงตาของโมจิยังคมฉายแววบางอย่างที่ไหมไม่เคยเห็นมาก่อน เป็นแววตาของผู้พิทักษ์ที่พร้อมปกป้องเธอเสมอ